ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับเรือสำเภาโชคลาภวันนี้เป็นคิวของเรือสำเภาจีนแผ่นดินใหญ่ขนาด สี่สิบสอง เซนของคุณทองนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนะที่เราได้ทำการดึงเชือกลงโคนเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนะ ก็มีการแนะนำเกี่ยวกับการใช้เชือกไปแล้วนะครับ วันนี้นะเราก็จะมาทำการ ดึงดึงเชือกเสานะ ให้ลง ตรงนี้นะครับ ก็คือข้างหน้าเนี่ยก็จะลงติดกับ ราวบันไดให้ ราวลูกกงไม่ใช่ราวบันไดนะครับ ตัวเสากลางนะครับ ก็จะดึงลงแคมนะครับ อันนี้ก็เสาหลังนี่ก็จะดึงกับราวลูกกงตรงนี้นะครับ และในส่วน ของการดึงเชือกนะครับ ตรงนี้ เขาเขาจะไม่มีการถักบันไดลิงนะครับ เรือเรือสำเภาจีนในสมัยนั้นยังไม่มีการถักบันไดลิงนะครับ สำหรับการถักบันไดลิงนั้นจะมี อยู่ ค้นพบในไม่ใช่ค้นพบเริ่มแรกนะครับ ก็จะเริ่มที่ในโซนของยุโรปนะครับ จะเป็นเรือที่ถักบันไดลิงก็จะอยู่ในช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปดกว่าๆนะครับหนึ่งพศเอ้ยคศหนึ่งสี่ แปดหนึ่งแปดศูนย์นะนั่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เริ่ม ที่พบเห็นเลยนะครับที่ที่ ที่ผมเห็นนะ ก็จะเป็นเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ที่เป็นการถักถักบันไดลิงนะครับ นั่นแหละนะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรือสำเภาจีนกันต่อนะครับ ทีนี้เราก็ มีเชือกนะนะเชือกเราก็ใช้ เบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็เม็ดลอกเม็ดลอกผมได้ทำการ ทำมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ในในในส่วนของเม็ดลอกก็ จะมีหนึ่งรูนะครับ ในเม็ดลอกของเรือสำเภาจีนนะ ทีนี้มาพูดถึงเรือ ฝรั่งนะพูดถึงเรือฝรั่งเนี่ยเขาจะมีสามรูบ้างนะครับ หนึ่งรูบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่จะเจอจะเจอสามรูนะครับ ก็คือการเขาเรียกว่าเทคโนโลยีของ ของเรือสำเภานั้นเขาก็มีการเริ่มวิวัฒนาการคือหนึ่งรูเนี่ย ก็คือการรับน้ำหนักในสมัยนั้น ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่พอมาเป็นในยุคหลังๆมาเนี่ย เขาจะใช้รอกสามมิลเอ้ยรอกสามรูนะครับ เพื่อเป็นการถ่าย ถ่ายแรงนะครับให้ดีขึ้นนะ ถ้านึกภาพไม่ออกนึกถึงในสมัยก่อนรถยนต์นะ รถยนต์ ของบ้านเราเนี่ยนะ สมัยก่อนก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่มีนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power เอ้ย power ไม่ใช่ power แล้วก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับก็มีการพัฒนากันขึ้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 นไปเรื่อยๆเรือสำเภาในโซนของเรือสำเภาก็มีเหมือนกันครับเรือสำเภาก็มีการปรับเปลี่ยน ตกแต่งเพิ่มเติม คือเดินทะเลออกไปเดินเรือล่องทะเลออกไปไม่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะไปเจออะไรบ้างนะ นี่คือเรือยุคแรกๆที่มีการเดิน เรือแล้วข้ามทวีปนะครับจะเป็นเรือของกลุ่มของเอ่อเรือจักรพรรดิมหาสมบัตินะครับในสมัยของ เจิ้งเหอนะในสมัยประมาณนึกคริสตศักราชที่ หนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ เดินเดินเรือก่อนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสถึงถึงหกสิบปีนะครับ ทีนี้ก็มีการพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆตรงนี้เขาจะเรียกว่าเรือใบนะครับ เรือเนี่ยจะมีทั้งหมดสามยุคเรือใบเรือกลไฟแล้วก็เรือยนต์นะครับ เอาคุยกันไปเยอะเลยอ่ะมามามา มานี่ดีกว่านะมาขึ้นเชือกดีกว่านะครับเชือกเนี่ยเราก็นะ เราก็ใช้เชือก ไนล่อนอย่างดีนะครับที่ทำให้ดูแล้วเมื่อวานนี้นะ ถ้าเกิดว่าเชือกเราไม่แข็งนะครับเนี่ย คือแทง <laughs> เข้า นี่ แทง รูไม่ไม่ทะลุนะครับเนี่ยเราก็ไปหยอดทำไปหยอดกาวกันทีนี้เทคนิคนะ เผื่อเนี่ยเรือเรือทุกลำนะเขาเขาจะมีขาตั้งนะครับเราเราเราจะเผื่อ เราจะเผื่อจาก จากในจุดของของเม็ดรอกตรงนี้นะครับนี่ มาสักประมาณคืบหนึ่งนะ มาสักประมาณคืบหนึ่งนะเสร็จแล้วตรงนี้นะครับอีกอีกปลายทางหนึ่งนี่นี่ครับมาจนถึงแคมเรือนะ นี่นะครับแล้วก็ตัด ทีนี้ ตรงนี้เราก็มัดเลยนะครับฝั่งฝั่งขวานะฝั่งขวาเราจะมัด นะครับ ทีนี้ด้านด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยนะ ให้เขาลงมาประมาณ สี่นิ้วไม่ใช่สี่นิ้วไม้บรรทัดนะครับสี่นิ้วเรานี่แหละนะเนี่ย สี่นิ้วเรานี่แหละเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะ ชึบนี่ เหมือนเดิมนะครับ เงื่อนตาย เงื่อนตายซ้อนเงื่อนตายนี่เงื่อนตายลงไปแล้วหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันแล้วนะครับหนึ่งอันแล้วนะ ทีนี้กลับ กลับมาจากด้านหลังนะเส้นนี้นะครับ ทบมาจากด้านหลังนะแล้วกลับ มาเข้ารูนะ ตึ้งนี่นะ อ่าเนี่ยเนี่ยอยู่แล้วนะครับเนี่ยนี่เราเราก็ไล่ ให้เชือกนะได้ลงได้ลงร่องนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย นะครับเชือก ให้เชือกเขาลงลงกับร่องเม็ดลอกนะครับนะทีนี้ อะไรอย่างนี้ปุ๊บเราหยอดก่อนนะ ทีนี้เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความสวยงาม เราทำการหมุนนะหมุนเม็ดลอกนะนี่ ให้เขาเป็นปม ปมขึ้นไปนะครับตรงนี้เพื่อความสวยงาม นะครับ กาวที่เราหยอด บางที ในบางครั้งนะเขาเขาจะเยิ้มนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะตัดนะเราเราหาอะไรมามาซับกาวก่อนนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้กาวนั้นติดติดกับครีมที่ที่เราใช้นะพอพอเราได้อย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับปุ๊บนะนี่ เม็ดลอกนะเวลา เวลาใส่นะครับเม็ดลอกตัวตัวลอยเนี่ยเม็ดลอกตัวลอยนี้นะจะวิ่งหาพุกหรือวิ่งหาห่วงนะครับตรงตรง ในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่นะครับเขาจะลงเม็ดลอกสองอันนะแล้วก็จะเป็นห่วงหรือพุกนะครับอยู่ตรงนี้นะ นี่เม็ดลอกตัวข้างบนนี้นะครับเราจะวิ่งหาพุกตลอดนะครับเนี่ยพุกนะจำง่ายๆพอพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเนี่ย เสาต้นนี้นะเราก็คลายนี่ออก ครับคลายนี่ออกปุ๊บ นี่ ใช้ตัวหนีบ ตัวหนีบเข้ามาช่วยนะนี่ทีนี้ ระยะเขาจะได้แล้วนะประมาณสี่นิ้วนะครับ ทีนี้ ทีนี้มาถึง มาถึงตัว ตัวตัวกลางนะครับ ตัวปลายนะจึ๊บนี่ เราก็ทำเงินตายนะ ทำเงินตายนะครับ จึ๊บอ่า พอได้พอได้เงินตายเสร็จปุ๊บ จะให้สวยนะครับจะให้สวยหนึ่งนิ้วนะหนึ่งนิ้วนี่หนึ่งนิ้วนี่เลย นี่ นิ้วนิ้วนิ้วเรานี่แหละนะไม่ต้องไปเอานิ้วใครหรอกนะครับนี่นะประมาณหนึ่งนิ้ว สูงห่างจาก รอกเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะ จึ๊บ เสร็จแล้วพอพอได้กันตายเสร็จปุ๊บเราเราบิดนะครับเนี่ยดูดูนะครับช้าๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันตรงนี้ นะบิดบิดก่อนปื๊ดนะครับบิดบิด บิดเพื่อให้เชือก เขากลับ มาทบ มาทับ เส้นเส้นยาวนะครับแล้วแทงจากด้านหลังนะแทงจากด้านหลังให้ทะลุ นี่นะที่เราเราเราจัดระเบียบ เราจัดระเบียบตรงเชือก ตรงนี้นะครับนี่ให้เขาชิดกัน เขาหยอดตึ้ง ทีนี้เขาจะล็อกแล้ว ล็อกไม่ไปไหนแล้วนะ นี่คือ ล็อกนี่หว่า <laughs> เกิดทันไหมมีใครเกิดทันบ้างล็อกนี่หว่า นะชึบทีนี้พอ พอทางด้านล่างนะครับที่เป็นลอกที่ติดกับ ทองเหลืองนะนี่ เราจะทำการเสียบ เสียบมาจากข้างหน้านะครับ พอเสียบมาจากข้างหน้าเสร็จปุ๊บ ขึ้นแล้วนะครับพอขึ้นปุ๊บเสียบมาจากข้างหลัง นะเสียบมาจากข้างหลัง เสียบมาจาก เสียบมาจากข้างหน้าอีกอ่าสองรอบนะอย่างนี้ นี่ พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะเราจัดระเบียบนะครับเราจัดระเบียบพอจัดระเบียบปุ๊บ นี่เลย ชึบ เราเอานิ้วเนี่ยนะครับสองสองนิ้วเราเนี่ยล็อกปุ๊บ นะเสร็จแล้วดันไปทางด้านหลังนะครับ กดลงมาหนึ่งรอบตึ้งนะครับ ตึ้งนะอย่าง สองละสาม สี่ ห้า หกนะ หกหกครั้งหกรอบครับกำลังสวยเลขสวยด้วยผมชอบเลขหก นี่นะ ชิ้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะ จะด่วนตัดนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดนะ ทีนี้ มาถึงข้างหน้าบ้างนะ ทีนี้ข้างหน้านะครับ หน้าเราก็ อันนี้เป็นสี่นิ้วตรงนี้แหละนะนี่ ปึ๊บนะครับ แหนบไปไหนไม่รู้ ไม่เป็นไร สดๆกันไปก่อน นะทีนี้เขาเขา เขาอ่อนนะเราก็หยอดกาวหน่อยหนึ่งนะครับนี่ จริงๆแล้วตรงนี้ต้องมีแหนบแหนบมาไม่ทันใส่แหนบไปเที่ยว นะเดี๋ยว เดี๋ยวจะเสียเวลานะ อะไรแล้วก็ ชึบนี่พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่ ไม่รู้เงื่อนอะไรแหละ จำไม่ได้จำชื่อเงื่อนไม่ได้เนี่ย นี่นะพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ ก็คือ เอาตัวเขามัดเงื่อนตาย ก็มาเริ่มก็มาเริ่มกันต่อนะครับทีนี้พอพอเราได้ตรงนี้นะครับเอา เป็นเงื่อนตายนะครับเอาเป็น ตัวของเขามัดตัวของเขานะพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะลูดลงแบบนี้ได้ยังไงนะครับเนี่ยนะที่ผมบอกนะครับถ้าเราไม่หยอดกาวก็อยู่นะครับเนี่ยแต่ว่า เราหยอดไปเถอะอย่านะอย่าอย่าไปเสียดายนะครับกาวนิดเดียว ทีนี้เขาจะอยู่อยู่แบบนานๆเลยนะครับ ทีนี้อย่างอย่างอย่างที่บอกนะครับ จากแคมนะ มาประมาณหนึ่งคืบนะครับ เดี๋ยวเชือกเดี๋ยวเชือกเขาจะเหลือไม่เยอะนะ ส่วนของ ของเชือกที่เหลือนะครับทีนี้ พอเราจะดึงนะเราเราจะต้องเผื่อนะ เราจะต้องเผื่อเผื่อไปด้วยถ้าเกิดเราดึงมาเยอะครับนะครับเนี่ยจะจะเห็นไหมครับว่าเสาตัวนี้นะ เขาจะโยเขาจะโยไปทางด้านซ้ายเรือนะเนี่ยเราเราเอาแค่นี้พอนะครับ จากความรู้สึกของเรานะครับ นะทีนี้พอพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ลอก เม็ดตัวตรงกลางนี้นะครับ ก็คือจะต้องเสมอกับอีกเม็ดหนึ่งนะนี่นี่ตรงนี้นะในส่วนของเม็ดนี้กับเม็ดนี้ รอกจะไม่อยู่แบบนี้ถ้าแบบนี้จะไม่สวยนะครับ ผมจะต้องกด กดมานะนี่ ทีนี้ก็จะทำเหมือนทำเหมือนกันนะครับ พอเป็นเงื่อนตายเสร็จปุ๊บ หมุนรอบกลับนะครับหมุนรอบกลับ ให้เชือกนะ เนี่ยเราดึงตรงๆนะหมุนรอบหมุนรอบปุ๊บ เพื่อที่จะให้เชือก เขากัดกันนะครับเขาทับกันนะ นี่นะเชือกด้านบนเนี่ยเขาทับ เขาทับเงื่อนเงื่อนตายนะที่เรา ชึบที่เราก็ใส่ ใส่รู ร้อยไปข้างหน้านะครับทะลุหลังข้างบนเนี่ย ร้อยจากข้างหลังมาทะลุหน้าเดี๋ยวรอบที่สองนะ นี่แล้วจังหวะปรับระดับเรานี่จะอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับนะพอตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ อ่า หนึ่งเท่าไหร่นะสอง สาม สี่ ห้า หกนะ เนี่ยทีนี้พอพอพอถึงจังหวะในที่เราจะ เราต้องการแล้วนะครับ เราจะ ลูดเราจะกดกดหัวเขาลงนะกด กดข้างบนเนี่ยเอาเล็บปลายเล็บกดกดเขาเขาเข้ามาให้ให้เชือกเขาแน่นนะครับนี่เราก็จะหยอดทำการหยอดกาวนะนี่ เสร็จแล้วแล้วจะตัดออกนะครับนี่เห็นไหม นะเห็นไหมนะ อย่างนี้จะสวยงามมากนะครับ เชือกตึงพอประมาณเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดึงฝั่ง ทางด้านขวาลงไปอีกทีนี้มาแบบไวๆเลยทีนี้นะดูกันให้ทันนะครับ ชึบ อ่าพัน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 ไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ตรงนี้ล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้เสร็จปุ๊บตรงนี้สี่นิ้วตรงนี้ไม่ต้องสี่นิ้วนะตรงนี้ตรงนี้คือเรา เราเทียบเราเทียบกับเม็ดนี้ได้เลยนะครับนี่ นั่นตาย นะครับ ชึบนะนี่ ตายเสร็จแล้วทึบ อ้อมหลัง อ้อมหลังมาเสร็จปุ๊บนี่นี่ อ้อมหลังมาเสร็จปุ๊บพันพัน พันนะครับ พันประมาณสามสี่รอบนะ นี่ นี่เราก็หยอดกาวนะครับ นี่ จะสังเกตได้ว่าผมจะไม่ ผมจะไม่ อ่า ยังไม่ตัดนะครับ จะรอให้กาวเขาแห้งก่อนนะจะหนีบมาหนีบปุ๊บ นะครับ นี่ ชึบงั้นตายนะ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว พันอ้อมหลัง เสียบจากด้านหลังนะครับ เสียบจากด้านหลังมาแล้วขวัญขวัญมาแล้ว แมวแมวที่บ้านมีแมว อันตรายมากนะบ้านไหนที่มีเรือแล้วมีแมวนี่ นะครับแต่บ้านผมมีมีหลายมีหลายลำเรือมีหลายลำมีแมวตัวเดียวเขาอยู่กันมาตั้งแต่เกิดไม่เป็นไร หนึ่งนิ้วนะครับ ข้างล่างแทงจากข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลัง เส้นบน ส่วนในส่วนของ เม็ดบน ดึงจากข้างหลังมาข้างหน้าหนึ่ง สองแทงแทง สาม สี่ ห้า หกกำลังสวยนี่ที่ผมบอกให้รูดนี่ไหม เก็บเก็บงานรูดเก็บงานนะครับ นี่ นะ ขอตัดอันนี้ขอตัด นะ นะ แทงเอาลงลงไปที่ปุ๊กนะครับ ปกติผมจะมีครีมเอ๊จะมีอ่า อะไรนะแหนบแหนบนะ มัดเข้าหาตัวเองนะครับให้ให้ให้ดูนะครับมัดเข้าหาตัวเองนะเสร็จแล้ว รูดลงไปนะครับเนี่ย รูดลงไปเสร็จปุ๊บเราก็หยอดกาวหน่อยหนึ่งนะ หยอดกาวเสร็จปุ๊บ นี่ ทำท่ารอเลยว่าเออเขาจะอยู่ข้างบนเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็ เชือกให้แข็งนะ นะ ชึบนี่ก็แย่แต่ตรงนี้ไม่ต้องไม่มีหน้าหลังนะครับลอกตรงนี้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเขาเขาดิ้นได้นะครับตรงนี้ทีนี้พอพอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะเชือกที่เราดึงดึงไปทางฝั่งซ้ายนะ เท่าไหร่นะเราดึงกลับมาให้ ให้เขาได้อยู่ตรงกลางนี่เป็นไง พอเขาได้อยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บเนี่ย เรือ เชือกนะครับเชือกเรือเขาจะมีความ เนี่ย ตึงตึงตึงนะครับเสร็จแล้วเสานะ เสาสามต้นเนี่ยเขาจะต้องตรงกันนะครับขอเร่งหน่อยอ่าโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอพอเล็งตรงกลางเสร็จปุ๊บเราเราพยายามล็อก ล็อกตรงนิ้วนี้นะครับให้ให้เขา ล็อกเม็ดนี้นะครับให้เขาอยู่ใกล้กับ ตัวนี้มากที่สุดนะเห็นไหมเนี่ย เสา ไม่ตรงนะครับเสาเอียงเม็ดรอกอยู่อยู่สูงกว่าตำแหน่งแต่ว่าพอกดเม็ดรอกเข้ามาแล้วปุ๊บอ่า พอมาตรงนี้เป็นไงครับเป็นไง ตากล้องกล้องหนึ่งเป็นไง เอียงนะนี่เอียงเอียงไปเอียงถ้าไปเอียงปุ๊บ ขอคลายมาหน่อยนี่ปื๊ดขอกลับมาหน่อยนะ ตึ๊ดนะเชือกเชือกไม่ตึงขอขึ้นไปหน่อยนะตรงตรงนี้เรายังให้ให้ตัวได้นะครับเราเรายังบังคับได้เยอะ นะตึ๊ดนี่อ่าโอเคเอาขนาดนี้นะครับ พอขนาดนี้ปุ๊บกลับ กลับแล้ว กลับแล้วก็เข้าด้านหลังนะข้างด้านหลัง ด้านหลังปุ๊บเดี๋ยวเราขอขอหยอดกาวก่อนนะตรงนี้ ถ้าถ้าเราได้มีโอกาสได้หยอดกาวเชือกเชือกเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ ที่เราต้องการนะครับ พอแทงจากทางหลังปุ๊บข้างล่างข้างล่างแทงจากทางด้านหน้า ข้างล่างข้างล่างแทงจากทางด้านหน้านะครับ เสียบเข้าไป นี่ชึบแล้วแทงออกมาสองแทงออกมานะครับ พอแทงออกมาเสร็จปุ๊บนะ ไล่ เราจะทำการไล่เม็ดลอกสองอันนี้ให้เท่ากันนะแล้วก็นี่ดึงดึงดึงให้เขากินแรงหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วแทงเข้าไปนะ ชึบ ทันไหมครับ ถ้าใครไม่ทันก็สามารถบอกผมได้นะครับหรือใครคิดว่าช้าเดี๋ยวผมจะได้เร่งสปีดตัวผมนะครับ สี่ ห้า หกนะ โอเค หยอดกาวอ่าเสร็จแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งเสานะครับเดี๋ยว อีกสองเสา เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบสปีดนะครับเดี๋ยวจะเป็นการช้าไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมจนถึงจุดจุดนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียนเรือสำเภานะครับหรืออยากที่จะมีเรือสำเภาเอาไว้ ที่บ้านนะครับเพื่อโชว์หรือ เสริมฮวงจุ้ยนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หก แปด สาม สาม นะครับหรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ที่ rattder นะครับ R A T T D R นะครับ rattder นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ